ฮั่น อิสริยะเผยจุดเปลี่ยนหลังกลับมารักษาหุ่นน้ำหนักลงจนตกใจค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่มีโมเมนต์สวีทหวานอยู่บ่อยๆสำหรับฮั่น อิสริยะ นักร้องที่มาจากการประกวดเดอะสตาร์8และแฟนสาวอย่างซอจียอน ซึ่งทั้งคู่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันและมีความสุขกับการที่ได้ทานของอร่อย จนทำให้หนุ่มฮั่นนั้นกลายเป็นพ่อหนุ่มหุ่นหมีอบอุ่นสุดๆค่ะล่าสุดหนุ่มฮั่นได้ออกมาเปิดใจถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หันกลับมาลดน้ำหนักค่ะ ซึ่งรูปร่างที่เปลี่ยนไปก่อนหน้านี้ที่น้ำหนักพุ่งเพราะอะไร หนุ่มฮั่นเผยว่า คือเราเป็นคนชอบเที่ยวชอบกิน มันก็เลยทำให้เปลี่ยนไปเยอะ แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาโอเคแล้ว ผอมลง น้ำหนักลงมาครับประมาณ 25 กิโลกรัม เริ่มกลับมาออกกำลังกาย จุดเริ่มต้นคือบอกว่ามันไม่ได้แล้ว เราต้องเปลี่ยนธรรมชาติ เพราะธรรมชาติเราเมื่อก่อนมันฟิตเนสเอง ออกกำลังกายเอง แต่แล้วทุกอย่างยังเหมือนเดิม เราก็เลยเปลี่ยนธรรมชาติของตัวเองโดยการเอาตัวเองออกไปอยู่ที่ยิม ออกกำลังกายหรือไม่ออกก็อีกเรื่อง เปลี่ยนสภาพแวดล้อม เพราะว่าถ้าทุกคนออกกำลังกายกันหมด เราจะมัวเล่นโทรศัพท์มันก็ไม่ใช่ ทุกวันนี้พอใจกับน้ำหนักตัวเองตอนนี้แล้วหรือยัง หนุ่มฮั่นเผยว่า บอกแบบนี้แล้วกัน เมื่อก่อนผมเป็นคนที่โฟกัสเรื่องน้ำหนักค่อนข้างมาก แต่ทุกวันนี้เปลี่ยนร่างกาย พอมันเปลี่ยน แล้วเราไม่ได้มองเรื่องตัวเลขบนตาชั่งเป็นหลัก เรารู้สึกว่าสุขภาพร่างกายของตัวเองดีขึ้น สุขภาพจิตใจเราก็ดีขึ้น ร่างกายก็ดีจากภายใน เรารู้ได้ด้วยตัวเองค่ะ